ดูรถดี 1 นาทีกับเอก Trusty ครับ เพียงจ่ายเริ่มต้นเดือนละ 6,000 บาท คุณจะได้เป็นเจ้าของกระบะยอดนิยมของเมืองไทยกับ Toyota Revo รุ่น Double Cab 2.4e เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ ความโดดเด่นของเจ้ารถคันนี้เนื่องจากเป็นรถปีจดทะเบียน 2018 คุณจะได้รถที่บอดี้สวยๆ และเลขไมล์น้อยๆ ไฟหน้าโดดเด่นด้วยแบบ multi-reflector ขนาดใหญ่ปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน มาพร้อมกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียม ความสมบูรณ์ภายในห้องโดยสารอยู่ในระดับเต็ม 100%เหมือนรถป้ายแดงออกห้าง มาพร้อมเครื่องเล่น CD MP3 จากโรงงาน ลายตกแต่งบริเวณคอนโซลเป็นสีเมทัลลิก มาพร้อมเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันควบคุมในส่วนของตัวเครื่องเสียง ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังสภาพเต็ม 100%ไร้ริ้วรอยการใช้งานหนัก ในส่วนของกระบะด้านท้าย liner บ่งบอกความสมบูรณ์ ซึ่งไร้ริ้วรอยการใช้งานหนักใด ๆ ทั้งสิ้น กับราคาโดดเด่นที่ Trusty เสนอเพียง 349,000 บาทผ่อนเริ่ม